เขาโอ้
มีใครไงไม่มีใคร
น้องสาวหนูยังไม่รู้เลยนะ ว่าเขาเสียแล้วเนี่ย
คนช่วยก็ไม่มีก็อยู่อยู่กันอย่างนี้ สวัสดีครับหัวหน้า ครับ ขามันจะอ่อนแรง แล้วมันจะไม่กินอาหาร
ขนาดนี้
แต่ว่า
ถ้าเขารู้เขาจะเสียใจยิ่งกว่านี้อีก
น้ำลายฟูมปากแต่ว่าผมลากกลับมาน้ำลายมันหกออกมา แล้วก็ป่วยอยู่อีกสอง
ใหญ่มากค่ะ
เป็นพ่อพันธุ์
ตัวใหญ่ ค่ะ
พ่อพันธุ์ครับออกลูกมาทียี่สิบกว่าตัวครับ
อืม
ตอนแรกคอกมันกั้นไว้อย่างนั้น
เขาเข้าไม่ได้นะ
มันเหมือนกับว่ามีคนมามาดึงเครื่องมาดึงคอกออก
ดู
แอลกอฮอล์ครับ
อืมเอารางจืดผสมแอลกอฮอล์
เครือเป็นเครือแอลกอฮอล์ครับ
เครือแอลกอฮอล์
ครับเพราะว่าจากหมูเราหลุดออกจากคอกไปแค่สามวันเองครับหมูเรามีปัญหาทั้งคอกเลย แต่ว่าหมูเรามันก็นาเราก็มีนะครับเนี่ยบนนานาเรา
หมดเลย เราก็เลยรื้อคอกออก เพราะว่าเราเข้าเขาไม่ได้ ตอนออกแต่หน้าก่อนนี้นะหมาเขาก็หมาหมาเขาก็หลุดเข้ามากัดตายไปห้าหกตัวกัดลูกหมู
ชื่อมันจะวิ่งเล่น
มันจะวิ่งครับให้อาหารกินไม่เหลือครับไม่เหลือ
อ่ะวิ่งเล่นกัน
วิ่งวิ่งวิ่ง
แต่ไม่น่าเชื่อ แค่วันเดียวเนี่ย
ออกคอกไป
ถ้าก็เป็นอะไรป่วยก็เรารักษากันเอง แล้วก็ถ้าก็เสียก็ฝัง เราไม่ได้ขายเขา เพราะว่าเราถ่ายชีวิตเข้ามา
อ๋อไม่ได้เลี้ยงขายใช่ไหมเนี่ย
ก็ไม่เลยค่ะ คนมาขอซื้อหนูก็ไม่ขาย
ทิ้งไว้ทีละสองตัวสามตัว ไอ้ไอ้ตัวดำน่ะเขาก็มาทิ้งไว้ให้อยู่เหมือนกัน
นะลูกนะ เดี๋ยวนะลูก นะ
จริงๆเหรอ
ค่ะ
ห้าสิบตัวไม่ใช่น้อยๆนะป้า
ค่ะ
โอ้ไม่ใช่น้อยครับไม่ใช่น้อย
ก็ข้าววันละ
ตายไปแล้วเก้าครับตอนนี้
ตายไปแล้วเก้าตัวใช่ไหมครับ
อ่ะก็ไม่รู้จะไปฟ้องร้องใคร
ครับผม
ตายเก้าตัวเนี่ยคาดว่าทำไมถึงเราเชื่อว่าเป็นโดนยาเบื่อครับ
เพราะว่าเรามีคดีกับเขาอยู่
ก็ว่า
เขา
ไม่เราดูจากหมูเราแล้วมีอาการยังไงฮะ
รู้ลักษณะคือว่าคือคือหลัง
น้ำลายฟูมปาก
น้ำลายฟูมปาก
เลือดทะลัก
แล้วก็มีเลือดทะลักออกมามีน้ำลายฟูมปากออกมา
น้ำลายก่อน
ไม่ใช่โรคระบาด
ไม่มีค่ะ ยังไม่มีเกิดขึ้น
ก็ โรคระบาดที่นี่ยังไม่มีแถวนี้ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเลย
ครับผม
ก็หลังจากเหตุหมูเรามันไปโดนนาข้าวเขาเนี่ยครับมันก็มาเป็นแบบนี้
อยากอยากอยากฝากถึงเอ่อผู้เกี่ยวข้องยังไงครับ
ฝากถึงพวกเกี่ยวข้องคือว่าคือลักษณะอย่างสุนัขอย่างเงี้ยขอความช่วยเหลือก็ไม่ไม่มีหน่วยงานไหนที่ว่าให้ความสนใจเลยครับ เขามาปล่อยผมก็สงสารมันมันก็มากินข้าวผมก็เลี้ยงมันไป
มัน แต่เราอดได้ไง พวกเขาอดไม่ได้
แต่ว่ายาคุมคุมกำเนิดทำหมันอย่างเงี้ยครับต้องการอย่างนี้มากๆเลยเพราะว่ามันมันจะขยายออกไปเยอะๆมันไม่ไหวหรอกครับมัน
หนูเคยไลน์
แล้วแล้วทีนี้ที่หมูเอ่อคิดยังไงครับ
ไม่ไหวหรอก ถ้า ถ้าอยากให้พิสูจน์ว่ามันเป็นยาเบื่อหรือมันเป็นมันมันมันเป็นโรคถ้าเป็นยาเบื่อนี่ก็ต้องจับคนนั้นมาดำเนินการตามคดีครับ
อืม
เพราะว่ามัน
แต่เชื่อได้ว่าเป็นยาเบื่อค่ะ
ให้เป็นให้เป็นคดีเป็นตัวอย่าง
เพราะว่าตอนที่หนูไปไปไก่เกลี่ยเรื่อง
สรุปแล้วหมูตายทั้งสิ้น
ค่ะ
เก้าตัวครับ
เก้าตัวใช่ไหม
ครับเก้าตัวแล้วก็
ที่ผ่านมาเก้า
เก้าตัวฝังไปแล้วใช่ไหม
ป่วยป่วย
ฝังไปแล้วเพราะว่าหนูไม่รู้
ฝังไปแล้วบ้าง
ตายเก้าป่วยอยู่กี่ตัวตอนนี้
สิบเจ็ดตอนนี้อีกสิบเจ็ดแล้วเนี่ยที่นับ
ไม่ที่